จวบจนถึงยุครัตนโกสินทร์ในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นำรูปจักรสีขาวอันเป็นเครื่องหมายแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์วางไว้กลางผ้าผืนสีแดง สำหรับชักขึ้นในเรือกำปั่นหลวงส่วนเรือของราษฎรนั้นยังคงให้ใช้ธงแดงเกลี้ยงตามเดิม ซึ่งถือว่าธงวงจักรเป็นธงชาติไทยแบบแรกนั่นเอง และในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตรารูปช้างเผือกไว้ตรงกลางวงจักรสีขาว ด้วยในรัชสมัยของพระองค์ปรากฏมีช้างเผือกอันอุดมด้วยคชลักษณ์มาสู่พระราชสมภารถึงสามช้างด้วยกัน คือพระยาเสวตกุญชร พระยาเสวตอัยราและพระยาเสวตคชลักษณ์ ซึ่งในเวลาต่อมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนั้น ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ใช้ธงช้างเผือกปล่อย หรือธงช้างเผือกเปล่ามาเป็นธงชาติ โดยได้มีหลักฐานสำคัญจากนักเดินเรือทั่วโลกว่า มีการใช้รูปช้างเผือกที่ปราศจากวงจักรบนผ้าพื้นสีแดง เป็นธงชาติสยามสำหรับใช้ชักบนเรือของสามัญชนทั่วไปแล้ว ซึ่งหลักฐานสำคัญที่แสดงการใช้ธงช้างเผือกเป็นธงชาติสยามที่เก่าแก่ที่สุด และได้รับการยอมรับในสมาคมธงนานาชาติคือ งานพิมพ์ของแองดิโวกูชง Pavillon et de Garde des Principales Puissances du Globe ตรงกับพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบ สืบเนื่องมาถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรือของราษฎรทั่วไป สามารถใช้ธงช้างเผือกปล่อยหรือธงช้างเผือกเปล่าเป็นสัญลักษณ์ธงชาติสยามเหมือนอย่างเรือหลวงได้ จวบจนถึงในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติว่าด้วยแบบอย่างธงสยามรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยสิบ ขึ้นเป็นพระราชบัญญัติธงฉบับแรกของประเทศไทย และในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาของการใช้ธงช้างเผือกที่ผ่านมา ด้วยการที่ประชาชนทั่วไปจัดทำหรือวาดรูปช้างเผือกบนธงชาติสยามนั้นมีความหลากหลายไม่สง่างามไม่สมเกียรติจึงเห็นสมควรแก้ไข และให้มีการยกเลิกการใช้ธงช้างเผือกปล่อยหรือธงช้างเผือกเปล่าและเปลี่ยนมาใช้ธงแดงขาวห้าริ้วหรือชื่ออย่างเป็นทางการที่ได้พระราชบัญญัติไว้ในพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าว่า ธงค้าขายเป็นธงชาติสยามสำหรับให้ประชาชนได้ใช้ชักพร้อมกับประกาศให้หน่วยงานราชการต่างๆมีธงชาติสยามเป็นการเฉพาะ โดยกำหนดให้เป็นธงช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่นซึ่งธงชาติทั้งสองแบบถูกประกาศใช้ในฐานะธงชาติสยามวันเดียวกัน คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จนกระทั่งสยามได้ประกาศเข้าร่วมสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ จึงเป็นเหตุให้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้มีพระราชวินิจฉัยแก้ไขธงชาติใหม่อีกครั้ง โดยทรงเพิ่มสีน้ำเงินแก่แทนที่สีแดงบริเวณแถบกลางของธงแดงขาวห้าริ้ว เพื่อให้เป็นสามสีดังเช่นธงชาติของประเทศมหาอำนาจที่เป็นสัมพันธมิตรกับสยาม และอีกประการหนึ่งสีน้ำเงินยังเป็นสีอันเป็นสิริแก่พระชนมวารนับว่าเป็นสีเครื่องหมายเฉพาะพระองค์ด้วย โดยได้พระราชทานนามธงชาติแบบใหม่นี้ว่า ธงไตรรงค์ ซึ่งมีการประกาศอยู่ในมาตราที่สามแห่งพระราชบัญญัติแก้ไขพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยนับเป็นส่วนหนึ่งของพระราชบัญญัติธงรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ออกประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ